คนที่ฉลาดจะไม่หยิบมีดพระไปวิ่งฟันใครเพื่อแก้แค้น แต่เขาจะพูดปลุกใจให้ผู้นั้นแปลเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตร และพร้อมที่จะทำงานเพื่อเขา คุณคิดว่าอาวุธอะไรที่มีอำนาจทำลายล้างรุนแรงที่สุดในโลกกันคะ หนึ่งในวรรณกรรมจีนชื่อดังเรื่องหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำราพิชัยสงครามชั้นครู และมีนักธุรกิจหลายคนนำมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจ จนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน ถึงขั้นที่มีการเล่าลือกันว่า บุคคลใดได้อ่านนิยายเรื่องนี้จนจบครบ3รอบแล้วนั้น คนคนนั้นคือคนที่คบไม่ได้ เพราะท่านผู้นั้นจะกลายเป็นคนเหนือคนฉลาดเฉลียวเจ้าเล่ห์และเพทุบาย เมญ่ากำลังพูดถึงนิยายจีนเรื่องสามก๊กค่ะ และตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่ทำให้เมญ่ารู้สึกว่านิยายเรื่องนี้นั้นเต็มไปด้วยกลยุทธ์ก็คือ ขงเบ้งผู้หยั่งรู้ฟ้ารู้ดิน ขงเบ้งเป็นปราชญ์คนสำคัญของพระเจ้าเล่าปี่ค่ะ รอบรู้สรรพวิทยาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวาทศิลป์อันเลิศล้ำ เมญ่ามีตัวอย่างเล่าให้ฟังค่ะ ตอนทำสงครามกับซุนกวนนะคะ ขงเบ้งได้วางอุบาย โดยการเขียนจดหมายยั่วยุให้จิวยี่ ซึ่งเป็นทั้งมันสมองและแม่ทัพคนสำคัญของซุนกวน เป็นเหตุให้จิวยี่รู้สึกคับแค้น กระอักเลือดตาย ทำให้กองทัพอันแสนยิ่งใหญ่ ต้องพ่ายแพ้แตกพ่ายไปในทีเดียว ถึงขนาดที่ว่าเสี้ยววิก่อนตายของจิวยี่ จิวยี่ได้ตัดพ้อถึงความเลิศล้ำด้านฝีปากของขงเบ้งไว้ว่า ฟ้าส่งข้ามาเกิดไฉนเลยจึงต้องส่งขงเบ้งมาเกิดด้วยเล่า ยังไม่นับรวมกับตอนที่อองลองยกทัพมาบุกนะคะ ขงเบ้งใช้คำพูดเพียงไม่กี่ลมปากก็สามารถทำให้อองลองตกลงมาจากม้าตายอยู่ตรงหน้ากองทัพได้ ทหารเสียขวัญแตกพ่ายกันไปแบบไม่เป็นขบวนเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ตอบเมญ่าได้หรือยังคะว่า อาวุธอะไรที่มันทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้ จากเรื่องราวของขงเบ้งแล้วอะค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง เมญ่าได้เรียนรู้นะคะว่าคำพูดนั้นมีอำนาจมหาศาลเกินที่จะหยั่ง หากคุณรู้วิธีใช้มันให้เป็น คนที่ฉลาดจะไม่ใช้การบังคับด้วยกำลัง เวลาเขาอยากให้ใครทำอะไรให้ เขาจะค่อยๆพูดจาโน้มน้าว เกลี้ยกล่อม ชี้ให้เห็นประโยชน์ เพื่อให้คนคนนั้นเต็มใจ และพร้อมทำตามสิ่งที่เขาต้องการ คนที่ฉลาดจะไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำ ไม่สักแต่ว่าพูด เขาจะรักษาสัจจะคำมั่นสัญญา รับผิดชอบต่อคำพูด เพราะเขารู้ว่าคำพูดของเขานั้น คือเครื่องมือในการควบคุม ชักจูง หรือบางครั้งก็ใช้เป็นอาวุธได้เลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา คำพูดคือสิ่งที่ส่งเสริมกายา กลยุทธ์ธุรกิจใดๆทั้งปวง ถ้าขงเบ้งสามารถใช้พลังแห่งฝีปาก พลิกแผ่นดินจีนได้ เมญ่าเชื่อว่าเราก็สามารถจะใช้พลังแห่งฝีปาก พลิกธุรกิจและชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ